ผู้ที่เขาเคารพนับถือเขากับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แสดงออกเป็นอย่างดี เป็นการกระทำตอบกับผู้มีพระคุณตอบแทนผู้มีพระคุณสำหรับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็เป็นสิ่งดีงามสำหรับจิตใจเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคน บอ เขาเอ่นว่าบ่ลืมศาสตร์ประมาทคุณครูบาอาจารย์ก็จะเป็นคนที่มีความเจริญ รุ่งเรืองในชีวิตนี่ก็เป็นสิ่งดีงามเป็นสัตว์แม้เรามีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์เราได้เห็นจังซี่ก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีเพราะว่า ถ้าเราได้แสดงออกอย่างที่เพิ่นว่าเป็น เป็นลักษณะของคนดี คนดีสิรู้จักคุณคนเลยรู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ เรียกว่าเป็นคนดี ถ้าเขาถ้าเขาบ่รู้จักบุญคุณของคนจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ตามเขาก็บ่ได้ชื่อว่าเป็นคนดีเด้ รู้คุณอะไรจังไหนมันกตัญญูกตเวทีกตัญญูรู้ อุปการะคุณที่ท่านกระทำแล้ว แล้วก็กตเวทีแล้วก็ทำตอบแทนมันนี่มานำกันกตัญญูกตเวที ดังนั้นครับวันนี้ก็ได้ว่าโอกาสที่ก็ขออนุโมทนาพระเดชพระคุณ คณะของ พระเจ้าประสงค์พร้อมกับสามเณรและก็ญาติโยมได้ออกมา ได้มา แสดงความยินดีมานี่ก็คือสิมาอวยพรกันแล้วเนาะว่าแนวอายุมันขวัญยืนเด้อกับสิบาสีเนาะกันแม่นมาว่าเนี่ยมานี่ก็คือสิลักษณะเดียวกันแต่ว่ายื่นบ่ยื่นน่ะเป็นของไผของมันดอกว่าทุกคนก็อยากให้กันยื่นอยากให้อายุมันกันยื่นแต่ว่าสิยื่นบ่ยื่นก็ขึ้นอยู่กับไผกับมันน่ะอันนั้นเตือกะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียดเบียนแต่บ่ยื่นคือจังหลวงพ่อเฮานี่ล่ะในหกสิบเจ็ดปีก็ไปซะจังซี่น่ะแต่บ่บ่ยื่นถือว่าบ่ยื่นปานใดน่ะแต่ว่าบ่ทันซ้ำเพิ่นดอกอันนี้บ่ทันบ่หกสิบ หมูโตเอาไปเฮ้ยซุมหมู่เดียวกันเอาไปเฒ่าไปเพชร <laughs> บ่ทันเฒ่าว่าเออแสดงว่าสิอยู่ได้อีกโดนแต่บ่ทันเฒ่าหมู่พวกกันดีก็มื้อสักวันนึงก็เพิ่นก็ไป มื้อเช้าก็เซอร์ไพรส์ดิไม่ใหญ่ไม่ไม่ใหญ่ปานมื้อเช้านี่ แม่ไพ่ จังได๋จะพอจะเฝ้าสักเขาถือเค้กไป เกิดมากับเข้าหัวก็ตัดเค้กเตี้ยเดียวมื้อเช้านี่ล่ะ อยู่ตั้ง อยู่ตั้งศาลาเรื่องอาบสงฆ์เอาบ่เคย แต่ไปจัดงานวันเกิดจังเดียวแต่เป็นโยมเป็นพระก็บ่เคยบัดโยมมันซื้อเค้กมามื้อเช้านี่หลวงพ่อจะเป่าสันเขาเลย โยกเค้กขึ้นไปอันบักใหญ่ให้เอาหลวงพ่อตัดเค้กคุณว่าเลยได้ตัดเค้กว่าก็เป็นครั้งแรกจักสิตัดจังไดที่แรกเห็นแต่เคยแต่เห็นเขาเจ้าเอาให้กินนะมันเป็นรูปนี่ตัวนี่ว่าตัดมาแบ่งกันหลายคนน่ะให้มันหน่อยลงนั่นน่ะเลยเราต้องเอาใส่ผ้าพากับผ้าเม่นเออนี่คือ